สวัสดีจ้าน้องข้าวปุ้น
สวัสดีจ้า
น้องข้าวปุ้นอัน มาแต่ไส
พัฒนาจ้ะ
มาแต่หน้าเนาะอืม ไปหน้าฝันดีว่าไปนอนหน้า
โอ้ ดีอยู่
เอาไปนอนหน้าติ
เออไปนอนนะบ่ได้มานอนเรือน
ไปนอนในบ้านแล้ว นี่หมุนพานอนในบ้านบ่นอนหน้า
บ่ได้แล้ว แม่น
หมุนพานอนหน้าเนาะ
แม่นแล้ว
อืมน้องข้าวปุ้นแล้วไปฝันอยู่หน้าบ่
แม่นแล้วไปฝันอยู่นาทุกมื้อเลย
ฝันว่าอันจังไหนเอาว่าสู่พี่น้องฟังนะ
หล้าฝันว่า ไปอิหยังวะ ไปอิหยังวะ ไป อิหยังวะอยู่พู้นแหม
จังได
ไปหยังวะจำบ่ได้อะ ไปอิหยังวะ
เป็นลักษณะไหนเป็นงานเป็นบุญหรือไปเที่ยว
ไป ไปบุญ
งานบุญบ่
แม่นงานบุญ บัดที ย่างไป อีหล่าบ่มีรถแหม
เออ
แบบย่างย่างไปกว่าสิถึงมันก็ฮอดมืดพอดี
อืม
บัดทีหล้าเลยไปเจอ ไปเจอยายเฒ่า ยายเฒ่าย่างมาแหม บ่แม่นบ่แม่นยายอยู่นี่
อืม คนละยาย
อือ คนละยาย ยายเฒ่า
ถอดทางได้อีก
เฒ่าทางใดวะ บ่รู้คือกัน
แต่ว่ารู้แต่ว่าผู้เฒ่า อืม เพิ่นว่าได้บ่เนี่ยได้เห็นเพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นเลยบอกว่า มาแต่ไสลูกหล้าจั่งซี้
อืม
หล้าเลยบอกว่า มาแต่เรือนจ้า บัดทีนี้ อันนั้นแหมยายหลวย
เออ
เพิ่นเลยให้ลูกอม
เจ้
อือ ให้ลูกอมแล้วเพิ่นก็ย่างย่างไปย่างมาเพิ่นก็หายไปเลย
อืม
บัดทีนี้ หล้าเลยย่างไปนาหล้าเลยเห็นเพิ่นอีก
อืม
ยามเช้า บัดทีนี้เพิ่นเลยให้ลูกอมหล้าซุมื้อ
อืม
แบบ แบบบ่เว้าหยังเลยซุมื้อเว้าแต่ยามค่ำ
เจ้ ให้แต่ลูกอมซื่อในฝันน่ะนะ
แม่น
อืม
บัดทีนี้ หล้านอน บัดทีนี้หล้านอน พอหล้านอนหล้าก็คิดอีก
อืม
หล้าคิดว่ายายเฒ่ามาแต่ไสหล้าก็บ่รู้คือกัน เห็นแต่ย่างมาจากสหการณ์
เจ้อืม
อือ บัดทีนี้ หล้าก็คิดว่าคิดว่าไปคิดว่ามา หล้าขำตอนเช้ามาก
อืม
ขำอีหลีเดะ
อืมเขาว่าไง
<laughs> ขำว่า เนี่ย หล้าขำว่าหล้ากินข้าว หล้ากินข้าวกับแมว แบบ
อืม
กินข้าวต้มแมวแหม
โอ้เอาเฮ็ดข้าวต้ม
เออ
วาด
บัดทีนี้ ตาเยี่ยมก็มากินนำ
อืม
แบบ อีหล้าก็บ่รู้ว่า เออ มันเป็นจั่งใดคือ คือเหมือนยายคัก ยายหน้าขาวขาว
อืมมัน
ชุดเอ่อ ดำ กระโปรงขาวกระโปรง
ชุดดำ กระโปรงขาวแต่เสื้อดำ
เออ แม่น แค่นี้
แค่นี้เอาว่าเป็นเลขวะ
เออ แม่นแม่นเป็นเลขเป็นเลขอยู่บัดนี้แล้วหล้าเลยเห็นยายเลยซุเฮ็ดมือขึ้นมา
เออ
บัดนี้มือขึ้นมาข้างเดียวแบบเลขสองตัว
ตัวใดล่ะ
เออตัวอิหยังวะสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
แบบ
งวด
แบบอันนั้นแหม มันเลขสี่อยู่หม้องนี้เลขเจ็ดอยู่หม้องนี้
อืม
ข้างหลังเลขสี่
หลังเลยสิของวันใดของวันนี้เห็นวะ
นี่
ยายช่วงมือ
เออ เนี่ย
อืม
ก่อนก่อนเพิ่นสิให้ขนมเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้แล้วเพิ่นก็ให้เลย แล้วก็มองแล้วก็มองเห็นอยู่สี่เจ็ด
อืม เห็นเลขสี่เจ็ดอืมตัวสีใดตัวสีแดงจำเลยเลยวะ
แบบจำได้เลยแบบ
อืม
จำจำแม่นเลย
อืมเลขสี่เจ็ดเนาะ
แม่น
อืมตัวเดียววะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยเนาะอืมอืมเดี๋ยวนี้เลย
นี่รวยเอาเพิ่มก็ได้
ว้ายมันหลายตัววันทีละเนี่ยตัวมันใช้อีกตัวเพิ่ม
อืมนี่รวยยังบ่เข้าใจอะไรอีกอยู่บ่
อ๋อเข้าใจเข้าใจเยอะตัวเพิ่มนี่หมายถึงตัวใด
ตัวอันนั้นไหม
ตัวใด
เดี๋ยวบ่ศูนย์สี่
มันจะใส่ศูนย์สี่
แบบอิหยังวะอยู่หม้องหน้าผากไหมลืมลืมเว้าอยู่หม้องหน้าผาก
ในผัก เจ้ ในผักย่าย
เออ หน้าผากยาย
อืม
โอ้เจ็บ
ที่แรกเห็นอยู่เมื่อนี่
แม่น
เจ็ดสี่หรือสี่เจ็ด
สี่เจ็ดเฮ้ย
สี่เจ็ดเนาะแล้วก็เห็นอยู่หน้าผากแค่นั้น
แม่น
ตัวใดก็สี่ศูนย์หรือศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่เนาะอืมของวันนี้เนาะ
อยู่
ตัวป่ะเนี่ย
บ่
ไว้ตัวเนาะ
อืมถ้าละตัวละคือสิมาเว้าให้ยายรวยฟังซั้น
อืมเมียนอยู่เอาไปตัวเอฟซีเนาะอ่านะครับก็เป็นข้อฝันของน้องกระปุ่นเด้อนะครับเรียกน้อยเพิ่นฝันได้เพิ่นก็ออกของสั่นเนาะนะครับเรียกน้องกระปุ่นก็มักจะออกขึ้นบ้านเด้อนะครับออกขึ้นบ้านของรัฐบาลไทยวันนี้เพิ่นก็ฝันใหม่เนาะนะครับฝันว่าเห็นเลขอยู่หัวหน้าผากยายได้เด้อ
แม่นหน้าผากละยายเลย
อืมนะครับเป็นเลขตัวนี้เด้อนะครับน้องกระปุ่นเห็นตัวเลขนะครับอยู่มือยายนี่คือสี่เจ็ดนะครับแล้วก็อยู่หน้าผากยายศูนย์สี่เด้อนะครับเป็นแนวทางของน้องกระปุ่นในวันนี้เพิ่นฝันถึงเกี่ยวกับยายเฒ่าเนาะมักจะเอา ลูกอมมาให้ ให้ทีละจักกลูก
ห้า
หืม
ให้ทีละห้าลูก
ให้ทีละหาลูกบ่อืม เอาใส่ทีละหาลูกเด้อนะครับเป็นว่านะครับ ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ลูกอมหาลูกอยู่มือเนาะ อืม โอ้ย ลูกอมหาลูกใส่มือบ่
ใส่มือเลย แบบเวลาเฮ็ดจั่งซี้
อืม ยายก็ลูกอมให้หาลูก
อืม
แต่ว่าในมือยายนี่เห็นเลข
แม่น
อืมเป็นเลขสี่เจ็ดเนาะ
แม่น
แล้วอันเลขอยู่หน้าผากยายนี่เห็น น้ำ เห็นตอนใด
เห็นตอนตาเงยขึ้นมา
เงยขึ้น
อืม เงยขึ้น
อืม อืม ตัวสีแดงป่ะเนี่ย
เอาเงิน
สีน้ำเงินโอ้ยหน้าผากเป็นสีน้ำเงิน
อืม อยู่มือสีแดง
มือสีแดงเนาะ เอาขอรอบเบอร์พี่น้องเด้อนะครับรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดนี้เนาะนะครับ เอานี่ไปโชว์เรียกผิดเตือนนะ เขียนเมติ๋มผลของน้องข้าวปุ้นด้วย นี่นะครับก็เป็นในทางของน้องข้าวปุ้นเนาะนั่นเนาะ แล้วเราเขียนใหม่กันนะครับ น้องข้าวปุ้นนะครับ น้องข้าวปุ้นจะควบแล้ว
ยายเขียน เก้า
อืม
ยายเขียนผิดเด้อล่ะ
น้องข้าวปุ้นเนาะ เขียนผิดปะเนาะน้องข้าวปุ้นเนี่ยเนาะ งวดที่สิบหกกพ หกแปด อืม คือเลข สี่เจ็ด เห็นปะข้าวปุ้น
แม่นแล้ว
สี่เจ็ดกับศูนย์สี่ อืมขาประชัดเลยคุณ เดี๋ยวซื้อมาอยู่ สี่เจ็ดกับศูนย์สี่เด้อนะครับสำหรับในทางน้องข้าวปุ้นในวันนี้ก็ ลองเบิ่งผู้ใดมักน้ำน้องข้าวปุ้นเนาะในทางเนาะ เวลารักว่าบ่ได้ตัวเด้อครับสำหรับน้องข้าวปุ้นเพิ่นว่า ได้จังได๋เพิ่นให้จังซั่นเนาะแม่นไว้หลัก
แม่นแล้ว
บ่ได้ตัว เอฟ ซี เนาะ
บ่ได้ตั๋ว
ห้ามตัวเด้อบาปเด้อ
เอ้า
เอฟ ซี จะหายเด้อ อืมนอนหน้าเหรอก็เลยฝันเด้
แม่นเลยฝันทุกคืนเลย
ฝันจะขึ้นแล้ว หรือขึ้นเดียวหรือสุขึ้น
ทุกคืน
ฝันหลายขึ้นแล้วเจ้
แม่นหลายคืนแล้ว
อืม
ห้าห้าคืน
แต่ว่าเป็นฮะ
ห้าคืน ห้ามื้อ
หาเมื่อ เป็นเวลาค่ายเดียวกันบ่
บ่
แต่ว่าอันนี้จำได้เมื่อไหร่เนี่ย
มื้อวาน
อันนี้ของเมื่อวานวะเนี่ยโอ้ได้จำได้เนาะ เอานะครับก็เป็นของเมื่อวานเนาะน้องกับปุณวาเด้อนะครับ ก็คือเลข สี่เจ็ดกับศูนย์สี่เด้อนะครับสี่เจ็ดนิ้วมือนะครับตัวสีแดงแต่อยู่หน้าผากในศูนย์สี่ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับในทางน้องข้าวปุ้นนะครับ ส่วนใหญ่เลยเพิ่นจะมักออกพื้นบ้านเนาะนะครับ หรือว่าซั่นก็อาจจะเป็นรัฐบาลไทยก็ได้แต่ว่าก็ เน้นๆไว้เป็นรัฐบาลไทยละกันนะครับเนาะนะครับ ส่วนผู้ใดจะมักซื้อพื้นบ้านก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า น้องข้าวปุ้นก็มาจังซี่นะครับเพิ่นบอกสู่ฟังไปได้หมดเลยก็มาโลกสูงสั่นนะครับ ก็ให้โชคให้มาน้ำน้องข้าวปุ้นเด้อนะครับในวันนี้เฮงปังนะครับ โอเคเนาะ
โอเค
จำได้เห็นว่าบ่ตัวเนาะ
บ่ได้ตั๋วจำได้
โอเคค่ะ สวัสดีจ้า